รู้ก่อนสมัครงาน การสมัครงานคืออะไร ไม่เข้าใจความหมายของการสมัครงาน สมัครไปก็ตกงาน การสมัครงานคือการนำเสนอความสามารถของตัวเราเอง ให้นายจ้างได้เห็น ว่าเราเหมาะสมกับตำแหน่งที่นายจ้างเปิดรับสมัคร นี่แหละครับคือหัวใจหลักของการสมัครงาน ถ้าเราเข้าใจ keyword หรือหัวใจสำคัญของการสมัครงานแล้ว โอกาสในการสมัครงานแล้วได้งานก็จะสูงขึ้นเช่นเดียวกันครับ แล้วความสามารถด้านใดบ้างที่เราต้องนำเสนอ และนายจ้างจะดูจากอะไรบ้าง เป็นคำถามที่เราต้องใช้ทบทวนตัวเอง ว่าเรามีความสามารถเพียงพอไหม เหมาะสมแค่ไหนในตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร โดยสรุปแล้วจะมี 2 หัวข้อใหญ่ ๆ ที่นายจ้างใช้คัดคน คือ 1. ภาพลักษณ์และ 2. ความรู้ความสามารถ ใน 2 หัวข้อใหญ่นี้ นายจ้างไม่พลาดแน่นอนที่จะใช้ประเมินคนที่จะมาสมัครงาน สำหรับภาพลักษณ์ในเรื่องของการแต่งกาย กิริยามารยาท การสนทนาพูดคุย รวมเป็นเกณฑ์ที่สำคัญที่นายจ้างใช้พิจารณาเป็นเกณฑ์ในการรับเข้าทำงาน มันเป็นตัวสะท้อนถึงความเป็นคุณ และการให้เกียรติซึ่งกันและกันในกรณีที่คุณแต่งกาย หรือแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับสถานการณ์และสถานที่ ในเรื่องบุคลิกภาพถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นติดต่อประสานงานกับลูกค้า หรือว่าดีลทางธุรกิจต่างๆ ถ้าการแต่งกายดีการพูดจาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ หรือการแสดงออกที่ประทับใจต่อลูกค้าหรือว่าคู่ค้าต่างๆ ความสำเร็จของงานก็จะตามมา ฉะนั้นภาพลักษณ์มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ ในการพิจารณารับเข้าทำงานของนายจ้าง สิ่งที่นายจ้างใช้คัดคนหัวข้อที่ 2 คือ ความรู้ความสามารถ ถือว่าเป็นเรื่องหลักที่นายจ้างจะใช้ในการคัดว่าตรงหรือว่าเหมาะสมกับตำแหน่งที่เปิดรับสมัครไหม ฉะนั้นก่อนที่จะไปสมัครงานทบทวนตัวเองให้ดีว่าความรู้ความสามารถของเราพร้อมขนาดไหน ในคลิปนี้เราจะแบ่งความรู้เป็น 3 แบบ ที่นายจ้างมักจะใช้ในการคัดคนเข้าทำงาน คือ 1. ความรู้ในสาขา 2. ความรู้ความสามารถพิเศษ 3. ความรู้ด้านประสบการณ์ในการทำงาน 3 สิ่งนี้นายจ้างใช้วัดเพื่อคัดคนเข้าทำงาน 1,000,000%ครับ ความรู้ในสาขา ถ้าคุณไม่เก่งจริง ในยุคนี้อยู่ยากครับ เพราะต้องมาแข่งกับเทคโนโลยีหรือ AI ที่มีความสามารถในการทำงานแทนคนได้แทบทุกอย่าง และจำนวนคนที่รับน้อยลงของบริษัทต่างๆ เพราะภาวะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัว จากภาวะโรคระบาด สงครามการค้า หรือว่าสงครามจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ความสามารถพิเศษมีส่วนสำคัญในการพิจารณาเช่นเดียวกันครับ ในยุคนี้การรับคนเข้าทำงานต้องเก่งหลายอย่างหลายด้านครับ จะเก่งแค่อย่างเดียวไม่ได้ นายจ้างถือว่าไม่คุ้มค่าในการจ้างงาน พูดง่ายๆ ต้องเก่งแบบ multi skill หรือรอบด้านนั่นเอง อีกหนึ่งทักษะที่มีความสำคัญมากๆ บางบริษัทให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ ต่อให้คุณเรียนหรือว่าศึกษามายังไงก็ไม่เจอ เกิดจากประสบการณ์ในการทำงานเท่านั้น ใช่ครับ ทักษะนั้นก็คือทักษะด้านประสบการณ์ในการทำงาน ทักษะนี้มีความจำเป็นอย่างมากในการคัดคน โดยเฉพาะตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ ยิ่งตำแหน่งใหญ่ๆ ตำแหน่งสำคัญสำคัญ ยิ่งต้องใช้ประสบการณ์ในการบริหารจัดการงาน ประสบการณ์ในการทำงานดีๆ ถ้าใครสร้างได้ถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่ดีของตัวเอง ในการหางานก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชม สวัสดีครับ